สวัสดีค่ะแม่มาคนนี้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ The Marconi Grand โขดหินเขาไผ่นะคะ พิกัดอยู่ด้านหลัง ขนส่งแห่งใหม่จังหวัดระยองนะคะ หรือจะมาทางตลาดแพรวดาวก็ได้ หรือจะมาทางถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบหกก็ได้ หรือจะมาทางตลาดสดนอนโพงก็ได้นะคะ เข้าได้หลายช่องทางมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวหน้าบ้านกว้าง สิบห้า เมตรนะคะหน้าบ้านกว้าง สิบห้า เมตร ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวนะคะ โรงจอดรถกว้าง หก หก เมตรนะคะ จอดรถสะดวกสบายนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ โครงการ The Marconi Grand นะคะ โขดหินเขาไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ บ้านเดี่ยวหน้ากว้าง ยี่สิบ เมตรนะคะ โรงจอดรถกว้าง หก เมตร จอดรถในบ้านสบายๆเลยนะคะ ได้ สอง คันนะคะ พิกัดอยู่ตรงโขดหินเขาไผ่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจะเข้ามานะคะ โทรติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หรือ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า สอง นะคะ เดี๋ยวทางเราส่งพิกัดให้ เพราะว่าถ้าลูกค้าที่ไม่ได้อยู่โซนนี้นะคะ ก็อาจจะหลงทางได้ เพราะว่าทางเข้าออกของที่นี่เนี่ย เรียกได้ว่าเข้าออกได้หลายช่องทางมากๆ สำหรับลูกค้าที่ทำงานนิคมพัฒนา ทำงานตัวเมือง ทำงานมาบตาพุด ทำงานห้วยโต ห้วยโป่ง หรือบ้านฉางนะคะ ก็สามารถอยู่ที่โครงการ The Marconi Grand ได้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นโครงการที่อยู่จุดตรงกลางนะคะ ตรงแหล่งอำนวยความสะดวกของจังหวัดระยองนะคะ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการก่อสร้าง เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมโครงการนะคะสำหรับ ลูกค้าที่ กำลังตัดสินใจนะคะ ก็ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการดูก่อนได้นะคะ ตอนนี้ก็ระบบสาธารณูปโภคใกล้ครบแล้วนะคะ แล้วก็บ้านก็ใกล้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ อันนี้ตัวโครงสร้างบ้านของหลักนะคะ หลังคาก็จะเป็นซีแพคโมเนียนะคะ เหล็กใช้เหล็กกาวไนท์มีบุกันร้อนนะคะ ตัวโครงสร้างของตัวบ้านเนี่ยจะเป็นอิฐมวลเบาทั้งหลังนะคะ ห้องน้ำเป็นอิฐมอญแดงนะคะ แล้วก็ตัวโครงสร้างของตัวบ้านตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีเทาเข้มเทาอ่อนตัดขาวนะคะ เทอร์เลสโรงจอดรถด้านขวามือใช้งานได้จริงสามารถทำบันไดขึ้นไปชั้นบนได้เลยนะคะ เป็นปูนหล่อหนา สิบห้า เซนนะคะ ได้มาตรฐานสามารถไปก่อสร้างชั้นลอยหรือไปปาร์ตี้ทำบันไดขึ้นไปนั่งเล่นชั้นบนได้เลยนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ เพราะว่าเป็นปูนหล่อเทอร์เลสจริงนะคะ สามารถขึ้นไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะแล้วก็ด้านล่างเราทำฝ้าให้ด้วย แล้วเดี๋ยวจะมีปูกระเบื้องโรงจอดรถให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสังเกตด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ย หน้าบ้านจะกว้างมากนะคะ กว้างมาก ยี่สิบ เมตรนะคะ จากช่วงหนึ่งเสาไฟฟ้ามาเนี่ยค่ะ กว้าง ยี่สิบ เมตรนะคะ อันนี้ก็คือหน้าบ้านทั้งหลังนะคะ กว้าง ยี่สิบ เมตรนะคะ โรงจอดรถสามารถใช้งานได้จริง เทอเรสสามารถทำบันไดขึ้นไป ต่อเติมใช้ประโยชน์ชั้นบนได้เลยนะคะ ปูกระเบื้องโรงจอดรถให้ โรงจอดรถหน้ากว้าง หก เมตร ความลึก ห้าจุดห้า เมตรนะคะ ก็คือสามารถ คุมรถได้ทั้งคันนะคะ แล้วก็ด้านขวามือตรงนี้นะคะ ก็เห็นขวดน้ำตั้งอยู่ตรงนี้เราทำเป็นช่องอเนกประสงค์สำหรับให้ลูกค้าเนี่ย ได้ไว้วางวัสดุอุปกรณ์ในการทำความสะอาดล้างรถนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง ขึ้นอีกนะคะ โครงการยังไม่เรียบร้อยนะคะ เปิดจองแล้วนะคะ ลูกค้า ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นที่ว่างนะคะ เดี๋ยวจะมีถังน้ำปั๊มน้ำพร้อมติดตั้งให้กับลูกค้าด้านหลังบริเวณนี้นะคะ ลวดลายกระจกก็เป็นลวดลายแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ติดตั้งบัวให้แบบนี้เดี๋ยวพาไปเดินดู ด้านหลังก่อนนะคะ โทนสีเป็นเทาเข้มเทาอ่อนตัดขาวนะคะ นี่เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังของตัวบ้าน ฝ้าเป็นฝ้าระบายความร้อนแบบนี้นะคะ มีบุฟอยล์กันร้อนให้ด้วยใต้หลังคานะคะ แล้วก็มีเดินท่อ กำจัดปลวกด้วยนะคะ สามารถฉีดน้ำยาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะคะ ด้านในก็ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก่อนเดินเข้าสู่ตัวบ้านจะเป็นบันไดแบบนี้นะคะ เดินเข้าตัวบ้าน แล้วก็เดี๋ยวจะมีแสงไฟส่องสว่าง ที่สายไฟห้อยมานะคะ แล้วก็เป็นตัวบันไดเดินขึ้นแบบนี้นะคะ พอเดินเข้ามาก็จะพบกับ ห้องโถงนะคะ ห้องโถงแบบนี้นะคะ ห้องโถงของตัวบ้าน ฝ้าเนี่ยเป็นฝ้าหลุม ตรงหลุมเนี่ยสูงสามเมตรยี่สิบนะคะ ถ้าเป็นฝ้าเรียบตรงนี้สูงสามเมตรนะคะ ได้ความปลอดโปร่งของตัวบ้านค่ะ พื้นเป็นพื้นแกรนิโต้ สีเทาอ่อนนะคะ สีครีม แล้วก็ด้านหลังตรงนั้นจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ เคาน์เตอร์บาร์ ลักษณะเคาน์เตอร์บาร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แบรนด์ของ ตัว ตรงเนี้ยเราทำแถมให้ลูกค้าเลย เป็นเคาน์เตอร์บาร์เอาไว้นั่งทานกาแฟนะคะ เป็นมุมปาร์ตี้เล็กๆได้ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีฝาตู้เก็บของด้านล่างให้ด้วย แล้วก็ตรงหลุมด้านหน้าอันนี้เรามีแถมเตาแก๊สสองหัวให้กับลูกค้า แล้วก็ตรงสายไฟตรงนั้น เดี๋ยวเราแถมฮูดดูดควันให้อีกหนึ่งชุดแบรนด์ฮาเฟเล่นะคะ แล้วก็จะมีซิงค์อ่างล้างจาน ตรงนี้เราเว้นไว้นะคะ ให้ลูกค้าได้เอาไว้สำหรับวางตู้เย็น แล้วก็สามารถเปิดประตูออกไปยังพื้นที่ซักล้างด้านหลังบ้านแบบนี้ได้เลยนะคะ built-in ให้ครบเลยนะคะ แบบนี้นะคะ มีโคมไฟห้อยให้ตรงเคาน์เตอร์บาร์ แล้วก็มีโคมไฟห้อยตรงที่สายไฟห้อยลงมานะคะ ถัดไปเป็นส่วนของห้องนอน นี่ห้องนอนห้องนี้กว้าง สามจุดห้า คูณ สี่จุดห้า นะคะ ห้องนอนขนาดใหญ่นะคะ สามจุดห้า คูณ สี่จุดห้า ฝ้าสูง สาม เมตรนะคะ ระบบไฟของเราจะเป็นไฟดาวไลน์นะคะ ไฟดาวไลน์ทั้งหลังค่ะ พื้นเป็นพื้นแกรนิโต้ทั้งหลังนะคะ กระจกก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ ลายแบบมินิมอลนะคะ กระจกเป็นลายขาวกรอบกรอบขาว กระจกอบเขียวนะคะ standard มาตรฐานนะคะ อันนี้คือถ้าเราอยู่ในห้องนะคะ ก็จะสามารถมองออกไปยังด้านหน้าบ้านได้เลยนะคะ ก็ชมวิวด้านข้างบ้านแบบนี้ได้นะคะ นี่ สามารถชมวิวด้านนอกได้เลยนะคะ นี่เป็นส่วนของบริเวณห้องโถง ฝ้าหลุมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนอีกสองห้องนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ของตัวบ้าน ห้องนอนด้านหน้าบ้านนะคะ ฝ้าเรียบค่ะ นี่มีกระจกให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องน้ำในตัวนะคะ ลายห้องน้ำก็จะเป็นลายหินอ่อนแบบนี้นะคะ บิวอินให้ชนฝ้าไปเลยค่ะ เนี่ยให้เห็นโครงเหล็กนะคะ เดินร้อยสายไฟเรียบร้อยนะคะ ร้อยท่อเป็นเหล็กกัลวาไนซ์บุกันร้อนให้อย่างดีนะคะ ฝ้าเป็นฝ้าเรียบเหมือนกันนะคะ ห้องน้ำ แล้วก็ built-in ห้องน้ำให้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่ปูเสร็จแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นกระจกกับอ่างล้างหน้า นี่ก็จะเป็นในส่วนของช่องวางของ แล้วก็จะเป็นสุขภัณฑ์ชักโครกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่อาบน้ำนะคะ กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งให้นะคะ แบรนด์สุขภัณฑ์ในห้องน้ำทั้งหมดเป็นแบรนด์ฮาเฟเล่เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหลายๆท่านที่ชื่นชอบวัสดุอุปกรณ์ในการตกแต่งบ้านเนี่ยจะทราบเลยว่าแบรนด์ฮาเฟเล่ก็คือเป็นแบรนด์ชั้นนำอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะที่มีในเรื่องของดีไซน์สวยมีคุณภาพคงทนนะคะทางโครงการเลือกวัสดุอุปกรณ์ที่ได้คุณภาพมาตรฐานนะคะก็สำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบ เครื่องครัวและสุขภัณฑ์ของฮาเฟเล่นะคะก็ลองมาชมโครงการนะคะเราเลือกแบรนด์ฮาเฟเล่ให้สำหรับลูกค้าทุกท่านที่ชื่นชอบแบรนด์นี้นะคะลองมาเยี่ยมชมตัวโครงสร้างบ้านกันดูก่อนนะคะขณะนี้ก็การก่อสร้างอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสามหลังแรกนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมอันนี้เราอยู่ที่ห้องนอนที่สองของตัวบ้านนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคะ ห้องน้ำส่วนกลางก็จะ built-in แบบนี้นะคะ built-in เช่นเดียวกันกับห้องนอนหลักนะคะ นี่ก็กำลัง คุยดีไซน์กันอยู่ นี่ นี่เป็นส่วนของห้องโถงอันนี้เป็นพื้นที่ติดตั้งทีวีชั้นโชว์ต่างๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่วางไว้สำหรับวางโซฟานะคะแล้วเดี๋ยวจะมีโคมไฟระย้าห้อยตรงนี้นะคะเดี๋ยวถ้าเสร็จเรียบร้อยจะมาอัปเดตให้กับลูกค้าได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวพาไปชมด้านหน้าของโครงการอีกครั้งหนึ่ง ตัวด้านหน้าถนนตรงนี้นะคะ ถนนในโครงการนะคะกว้างแปดเมตรค่ะ ถนนโครงการกว้างแปดเมตรถ้าเกิดลูกค้าเข้ามาแล้วลูกค้าก็จะรู้สึกว่าถนนกว้างแปดเมตรเนี่ยสามารถจอดรถสองฝั่งด้านหน้าบ้านของแต่ละหลังได้แล้วรถก็ยังสามารถวิ่งผ่าตรงกลางได้นะคะสะดวกสบายไม่แออัดนะคะลูกค้า แล้วก็บ้านมีรั้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะคะอีกสักประมาณสี่วันนะคะช่างน่าจะเริ่มทำรั้วบ้านแล้วนะคะ อันนี้เป็นภาพรวมนะคะของตัวบ้านสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะโทรติดต่อเข้ามาได้ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หรือ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า สอง นะคะพิกัดโขดหินเขาไผ่นะคะเข้าได้หลายช่องทางมากๆนะคะอยู่ตรงกลางของตัวเมืองนะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการข้อมูลในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำกี่ตารางวา